สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล Coppa Italia ในรอบรองชนะเลิศเลกที่ สอง กันดีกว่าฮะ เมื่อคืนนี้มีเตะกันอยู่ หนึ่ง คู่ก็ปรากฏว่ายูเวนตุสครับเสมอกับเอซีมิลานใน เก้าสิบ นาทีไป ศูนย์ศูนย์ ฮะ โดยที่เกมนี้เนี่ยยูเว่มีโอกาสขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากลูกจุดโทษของโรนัลโดในช่วงต้นเกมครับ แต่ว่าเจ้าโดครับก็ยิงไม่เข้าครับ ไปชนเสาเต็มๆเลยฮะ แล้วก็ในนาทีถัดไปหลังจากที่โดยิงไม่เข้าครับ มิลานมาเหลือ สิบ คนฮะ จากจังหวะที่อันเต้เลบิกครับโดนใบแดงไล่ออกไป เพราะว่าเอาเท้าไปยันหน้าอกของทาง ดานิโลล่วงลงไปฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วฮะจบเกมก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้ครับ สุดจบที่ ศูนย์ศูนย์ ฮะ นั่นก็เลยทำให้สกอร์รวม สอง เกมครับ ที่เลกแรกเนี่ยยูเว่บุกไปเสมอมิลาน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านมิลานเนี่ยก็เป็นยูเวนตุสที่เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยกฎ away goal หรือกฎประตูทีมเยือนนั่นเองฮะ ก็ยูเวนตุสครับจะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับ อีก สี่ วันให้หลังต่อจากนี้ฮะ เรียกได้ว่า โอ้โห เตะนัดชิงต่อเนื่องกันเลยฮะ ยูเว่ก็ไปลุ้นแชมป์ที่ สิบสี่ ของตัวเองครับ หลังจากที่คว้า Coppa Italia มาแล้วถึง สิบสาม สมัยฮะ โดยที่ครั้งล่าสุดก็คือในปี สองพันสิบแปด นี่แหละที่คว้าไป โดยที่ปีนั้นคู่ชิงก็คือมิลานนี่แหละที่ เอ่อ สองพันสิบแปด เนี่ย ยูเว่เขาถล่มไปถึง สี่ศูนย์ ฮะ ก็ตามลุ้นกันต่อไปว่ายูเว่จะคว้าแชมป์ในปีนี้เพิ่มได้อีกหรือเปล่า ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับที่ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศของยูเวนตุสครับก็จะเตะในค่ำคืนนี้นะฮะ ตอนตีสองนั่นเอง นาโปลีฮะจะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลานครับ โดยที่สกอร์รวม สอง เกมเนี่ย นาโปลีนำอินเตอร์อยู่ หนึ่งศูนย์ ด้วยกัน